ในวิดีโอวันนี้เราจะเจาะลึกคดีที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ซึ่งทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าความโหดร้ายของมนุษย์จะไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยการหักหลัง การบงการ และความทุกข์ทรมานที่ไม่อาจจินตนาการได้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวทั้งหมดอย่าลืมกดไลค์วิดีโอกดติดตามเพื่อรับเนื้อหาอาชญากรรมจริงและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคดีใหม่ๆนอกจากนี้คอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าคุณกำลังรับชมจากประเทศใดมันน่าทึ่งเสมอที่ได้เห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายไปไกลแค่ไหนเอาละเรามาเริ่ม กันเลย วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า เป็นเช้าฤดูร้อนที่อบอุ่นในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียความสนใจของเมืองอยู่ที่เรื่องที่สำคัญกว่ามากนั่นคือผู้หญิงที่หายไปในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังวางแผนสำหรับวันวาเลนไทน์ผู้คนต่างคุ้นเคยกับการเห็นใบหน้าของเธอในข่าวเธอมีชื่อว่ามาเรียคอบและเธอหายตัวไปสี่วันแล้ว พนักงานดูแลสวนสาธารณะคนหนึ่งไปทำงานที่คิงโดเมนในเช้าวันนั้นบริเวณถนนดัลลัสบรูคปกติแล้วเขาไม่ทำงานในวันอาทิตย์แต่เขาต้องมาเพราะจำเป็นต้องตรวจสอบถังเก็บน้ำหลังจากเสร็จสิ้นการตรวจสอบเขาก็ไปร้านกาแฟใกล้ๆเพื่อดื่มเครื่องดื่มทันใดนั้นเขาก็เห็นบางสิ่งผิดปกติรถมาสด้าสีแดงเลือดหมูจอดอยู่ใกล้ๆมันเป็นสีและยี่ห้อเดียวกับรถที่ถูกพูดถึงในข่าวตลอดทั้งสัปดาห์เขาก้าวเข้าไปใกล้รถมากขึ้นความรู้สึกกระวนกระวายใจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีขนมปังเน่าๆถูกทิ้งไว้และกระดาษเกลื่อนอยู่บนเบาะหน้าประตู ถ้าปิดอยู่ที่เกิดเหตุรู้สึกผิดปกติเงียบสงบและว่างเปล่าเกินไปแต่ก็ไม่มีอะไรดูเหมือนถูกงัดแงะเขาจึงโทรแจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาก็ยืนยันสิ่งที่พนักงานคนนั้นคิดไว้มาเรียคอบเป็นเจ้าของรถคันนี้แต่เธอหายตัวไปหลายวันแล้วและไม่มีใครเห็นเธอเลย พนักงานสอบสวนเริ่มการค้นหาหลังจากเวลา สิบสามนาฬิกาเล็กน้อยรถคันนั้นดูเหมือนรถที่จอดอยู่ทั่วไปจนกระทั่งพวกเขาเปิดกระโปรงหลังภายในพวกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ซีเซียวบาดเจ็บและยืนนิ่งอยู่นั่นคือมาเรียไม่มีอะไรเคลื่อนไหวและไม่มีสัญญาณของชีวิตทันใดนั้นเธอก็หายใจมาเรียแทบจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่เธอก็ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างไม่น่าเชื่อไม่มีใครควรต้องผ่านสิ่งที่เธอเจอหลายวันถูกขังอยู่ในกระโปรงหลังรถที่ร้อนระอุโดยไม่มีอาหารหรือน้ำการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงและไม่มีทางเรียกขอคอวอ หามช่วยเหลือด้วยรถคันนั้นเหมือนเตาอบในตอนนั้นเพราะอากาศที่ออสเตรเลียร้อนมากทุกวินาทีที่เธอมีชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นยากที่จะอธิบาย มาเรียถูกนำส่งโรงพยาบาลทันทีแพทย์พบว่าเธอมีการบาดเจ็บที่สมองอย่างรุนแรงร่างกายขาดน้ำและสมองของเธอได้รับอากาศไม่เพียงพอซึ่งอันตรายมากเธอถูกทำให้เข้าสู่ภาวะโคม่าและต้องใช้เครื่องช่วยชีวิตสถานการณ์ของเธอเลวร้ายมาก มาเรียคอบมาอยู่ในกระโปรงหลังรถได้อย่างไร ใครที่ต้องการให้เธอหายไป เธอจะรอดชีวิตได้นานพอที่จะบอกทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆไหม เรื่องราวของเธอเริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆที่ห่างไกลแห่งหนึ่งบนเกาะมาเดราของโปรตุเกสห่างไกลจากถนนที่พลุกพล่านของเมลเบิร์นเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และเป็นหนึ่งในลูก สิบสอง คนในครอบครัวคาทอลิกที่เคร่งศาสนาซึ่งอาศัยอยู่บนเนินเขาใกล้ฟาร์มและศรัทธาชีวิตลำบากบ้านไม่มีท่อน้ำห้องน้ำอยู่ข้างนอกและโรงพยาบาลอยู่ ห่างออกไปหลายชั่วโมงและอาจเข้าไม่ถึงหากไม่มีรถยนต์แม้จะมีปัญหาเหล่านี้ครอบครัวก็สามารถดูแลตัวเองได้เพื่อเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยวินัยและความรักพวกเขาเป็นเจ้าของที่ดินและบริหารฟาร์มที่ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับพี่ชายของเธอมาเรียทำงานในทุ่งนาและใช้ชีวิตไปตามกระแสของหมู่บ้านเธอเป็นคนใจดีและเงียบขรึมและความฝันเดียวของเธอคือการแต่งงานมีลูกและติดตามพระเจ้าเฟอร์นันโดเด็กหนุ่มข้างบ้านอยู่ในใจของเธอแล้วพวกเขายังเด็กมีความรักและวางแผนที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันครอบครัวของเขาชอบมาเรียแต่ครอบครัวเธอไม่ชอบเฟอร์นันโด แล้วก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นเขาไม่เคยกลับมาหลังจากถูกส่งไปเป็นทหารเขาเสียชีวิตก่อนอายุ ยี่สิบ ปีมาเรียเปลี่ยนไปเพราะความเศร้าโศกของเธอเธอพูดว่าจะไม่รักใครเท่านี้อีกแล้วอย่างไรก็ตามมีแผนอื่นสำหรับเธอพวกเขาวางแผนให้เธอแต่งงานกับมานูเอลเดเวมาเรียแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ค่อยรู้จักตอนอายุ สิบเก้า ปีพวกเขารีบย้ายออกจากมาเดราเพื่อแสวงหา ชีวิตที่ดีขึ้นพวกเขาย้ายไปออสเตรเลียในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และอาศัยอยู่ในย่านชานเมืองของเมลเบิร์นทั้งสองคนได้งานทำที่โรงงานใกล้เคียงมาเรีย ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเธอเรียนภาษาอังกฤษคุ้นเคยกับวิถีชีวิตและหาทางออกในดินแดนแปลกๆนี้ได้แต่สามีของเธอดูเหมือนจะไม่มีความสุขเลยเขาไม่ชอบชีวิตใหม่ของพวกเขาและต้องการกลับบ้านแต่มาเรียไม่ยอมออสเตรเลียคือที่ที่พวกเขาจะไป ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พวกเขามีลูกสาวคนหนึ่งชื่อลอรา พวกเขาซื้อบ้านหลังเล็กๆและอาศัยอยู่แต่โชคร้ายก็เกิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มานูเอลเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายอย่างกระทันหันเขาอายุไม่ถึง สี่สิบ ปี เมื่ออายุ สามสิบสอง ปีมาเรียสูญเสียสามีและกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในชั่วข้ามคืนเพื่อที่จะดูแลลูกสาวของเธอเธอจึงกลับไปทำงานทันทีเธอเดินหน้าต่อไปทุกวันทีละก้าวเธอเข้มแข็ง ชีวิตมอบโอกาสครั้งที่สองในความรักให้กับเธอในที่สุดเธอได้พบกับโจเซฟคอบที่ทำงานในโรงงานยางรถยนต์เขาชื่อไมเคิลเขาอายุน้อยกว่าสามปีและเขามาจากออสเตรเลียเขาทำให้เธอหัวเราะได้อีกครั้งแต่มีบางอย่างผิดปกติโจเซฟแต่งงานแล้วและมีลูกถึงกระนั้นเขาก็ยังคงตามจีบมาเรียด้วยความตั้งใจทั้งหมดแม้ว่าเธอจะเคร่งศาสนาและมีศีลธรรมอันเข้มแข็งความต้านทานของเธอก็ค่อยๆพังทลายลงเมื่อเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและมีความหวังโจเซฟบอกว่าจะทิ้งภรรยาของเขาและเขาก็ทำครอบครัวของเขาตกใจกับการตัดสินใจของเข หาโจเซฟบอกเลนี่ภรรยาของเขาว่าเขากำลังจะทิ้งเธอไปหาคนอื่นต่อหน้าลูกๆของพวกเขาเลนี่เคยคิดเกี่ยวกับการนอกใจแต่ไม่เคยคิดเกี่ยวกับการถูกทำให้อับอายในที่สาธารณะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พวกเขาหย่าร้างกันแล้วและอีกไม่กี่เดือนต่อมาโจเซฟก็แต่งงานกับมาเรียเดเมียนลูกชายของพวกเขาเกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในย่านที่เงียบสงบของเมลเบิร์นพวกเขาอาศัยอยู่กับลอราลูกสาวของมาเรียพวกเขาดูเหมือนจะมีความสุขด้วยกันกับคนรอบข้างครอบครัวของมาเรียคิดว่าเธอมีความสุขสงบหลายคนบอกว่าเธอรักโจเซฟมากเท่ากับที่เธอรักเฟอร์นันโดพวกเขาไปโปรตุเกสบ่อยๆและนำของขวัญมาให้ครอบครัวของมาเรียเสมอเช่นเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านหรือสิ่งอื่นๆที่พวกเขาสามารถใช้ได้ โจเซฟเป็นคนจัดการทั้งหมดพี่ชายบางคนของ เขาคิดว่าเขากำลังอวดโอ่แต่คนอื่นๆก็เห็นว่าเขาใจดีเพียงใดโจเซฟกลายเป็นลูกเขยคนโปรดของพวกเขา แต่มีอะไรมากกว่านั้นที่มองไม่เห็นในชีวิตครอบครัวที่เงียบสงบโจเซฟมีอดีตมีผู้หญิงคนอื่นๆก่อนมาเรียในระหว่างการแต่งงานกับเลนี่เขานอกใจเธอและถึงกับบอกพี่ชายของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายใต้หน้ากากของความเอาใจใส่และเสน่ห์เลนี่ยอมรับในภายหลังว่าเขาเป็นคนควบคุมสูงมากบอกเธอว่าจะต้องใส่อะไรและกีดกันเธอจากการทำงานเขาชอบทุกอย่าง เป็นไปตามที่เขาต้องการเสมอ โจเซฟเกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในครอบครัวชาวออสเตรเลียธรรมดาธรรมดาที่มีลูกอีกห้าคนเขาเรียนได้ดีพอสมควรและสนุกกับกีฬามากแต่เขาอยู่ในราชการได้ไม่นานเขาเข้าร่วมในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และออกจากราชการหลังจากผ่านไปไม่ถึงปีสภาพการแย่มากและเขามักจะโดดงานเพื่อไปดูการแข่งขันคริกเก็ตหรือไปหาคนรักของเขาเขาแต่งงานกับเลนี่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาอายุ สิบเก้า ปีและเธออายุ สิบแปด ปีหลังจากนั้นก็มีลูกสองคนคือมีอาและสตีเวนเขาทำงานที่โรงงานยางรถยนต์และในที่สุดก็กลายเป็นผู้จัดการเขาดูเหมือนเป็นคนรักครอบครัวแต่เขามี ความลับมากมาย มาเรียไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ฉาบฉวยอีกครั้งเมื่อเธอเข้ามาในชีวิตของเขาเขาก็ตัดขาดความสัมพันธ์เดิมอย่างสิ้นเชิงครั้งนี้เขาเลือกเธอดูเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ชั่วขณะหนึ่งพวกเขาสร้างชีวิตด้วยกันมาเรียยังคงทำงานเพื่อดูแลครอบครัวใหญ่เลี้ยงลูกและช่วยเหลืองานในโบสถ์ของเธอโจเซฟกลายเป็นคู่ชีวิตโอกาสครั้งที่สองและหลักยึดของเธอแต่เรื่องราวบางเรื่องก็ไม่ได้จบลงอย่าง ที่ควรจะเป็นมีรอยร้าวในชีวิตสมรสของพวกเขาที่สามารถมองเห็นได้ในตอนแรกพวกมันเล็กและยากที่จะมองเห็นแต่เมื่อเวลาผ่านไป รอยร้าวเหล่านั้นจะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่ามากบางสิ่งที่จะทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งไว้ในกระโปรงหลังรถรถยนต์ในสวนสาธารณะและทำให้ทั้งประเทศพูดไม่ออก ทั้งคู่เริ่มสร้างบ้านในฝันหลังจากเก็บเงินมาหลายปีมันเป็นบ้านขนาดใหญ่ห้าห้องนอนพร้อมโฮมเธียเตอร์ส่วนตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in ขนาดใหญ่และโรงจอดรถสำหรับรถสามคันมาเรียไม่เคยคิดว่ามันเป็นไปได้แต่ตอนนี้เธอมีทุกอย่างแล้วหลายปีของการควบคุมตนเองและการจัดงบประมาณอย่างเข้มงวดทำให้เป็นไปได้มาเรียมีความสุขเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นภายนอกชีวิตของเธอดูสมบูรณ์แบบเธอมีสามีที่ยอดเยี่ยมลูกที่น่ารักสองคนและบ้านที่น่ารักชีวิตสมรสเคยเร่าร้อนมากในตอนแรกแต่เบื้องหลังการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่สิ่งต่าง ฮ่าฮ่าก็ลดความร้อนแรงลงมาเรียไม่เข้าใจว่าทำไมโจเซฟถึงสนใจในสิ่งที่เขาทำโดยเฉพาะในห้องนอนเธอยิ่งห่างเหินจากเขามากขึ้นเธอพบความสบายใจในโบสถ์และในไม่ช้าเธอก็หยุดใช้เตียงร่วมกับสามีโดยสิ้นเชิง เมื่อค่ำคืนผ่านไปพวกเขาก็นอนในห้องที่แตกต่างกันและห่างเหินกันมากขึ้นในขณะที่มาเรียหันไปพึ่งศรัทธาโจเซฟก็หันไปพึ่งความฝันของเขาเขาเก็บชีวิตออนไลน์ของเขาเป็นความลับโดยการสร้างตัวตนปลอมเจ้าของธุรกิจก่อสร้างที่หย่าร้างและกำลังมองหาใครสักคนที่จะปรนเปรอโปรไฟล์ของเขาทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนมีเสน่ห์และผู้หญิงต่างก็ตอบรับในตอนแรก พวกเขาก็แค่พูดคุยกันแต่สิ่งต่างๆก็แย่ลงอย่างรวดเร็วโจเซฟเริ่มออกไปเที่ยวกับผู้หญิงตัวเป็นเป็นมีความสัมพันธ์ระยะสั้นและโกหกเกี่ยวกับเกือบทุกส่วนของชีวิตเขา ใช้เวลาออนไลน์มากขึ้นหมายถึงใช้เวลาที่บ้านน้อยลงมาเรียเห็นมัน ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เธอเล่าให้ลูกสาวที่โตแล้วชื่อลอราฟังว่าเธอคิดว่าโจเซฟกำลังนอกใจเธอเธอเริ่มให้ความสนใจเขามากขึ้นเมื่อเธอพบข้อความส่วนตัวและใบเสร็จโรงแรมมันก็พิสูจน์สิ่งที่เธอคิดไว้แล้วการทะเลาะวิวาทที่ตามมานั้นอันตรายมากโจเซฟบอกว่าเขาไม่มีความผิดและจากนั้นก็โทษเธอเขาบอกว่ามาเรียไม่ใส่ใจเพราะเธอมักจะสวดมนต์และคุยโทรศัพท์กับน้องสาวของเธอมาเรียโกรธมากเธอคิดจะหย่าในช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ตัดสินใจไม่ทำศาสนาของเธอต่อต้านการหย่าร้างเธอตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตสมรสแทน เพื่อดึงสามีกลับมามาเรียเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอเปลี่ยนสิ่งที่เธอสวมใส่ลดน้ำหนักและถึงกับตกลงที่จะไปคลับสวิงเกอร์กับโจเซฟและแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมือนตัวเธอเองโดยสิ้นเชิงเธอหวังว่ามันจะนำพวกเขากลับมารวมกันได้สิ่งต่างๆก็ไม่เปลี่ยนแปลงโจเซฟยังคงทำในสิ่งที่เขาทำเขากลับบ้านดึกมีแต่คำโกหกเสมอมาเรียทนไม่ไหวแล้วในช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เธอพูดว่าจะจากไปเปลี่ยนกุญแจเขาถูกไล่ออกโจเซฟให้ความสนใจเธอในครั้งนี้เขาบอกว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นเขาสัญญาว่าจะหยุดพบผู้หญิงคนอื่นและเริ่มต้นใหม่ ดูเหมือนจะสามารถบรรลุความสงบสุขได้ในช่วงเวลาสั้นๆมาเรียถึงกับบอกเพื่อนๆว่าสิ่งต่างๆกำลังดีขึ้น แล้วก็มาถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นวันพุธวันนั้นเริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆมาเรียและโจเซฟตื่นเช้าเพื่อเตรียมตัวไปทำงานในเวลานั้นพวกเขาทำงานในบริษัทที่แตกต่างกันมาเรียออกจากบ้านประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่นานหลังจากนั้นโจเซฟก็ตามไปลอราลูกสาวของพวกเขายังคงอยู่กับพวกเขาแต่เธอเริ่มทำงานช้าลงพวกเขาออกไปในขณะที่เธอยังหลับอยู่จนถึงเที่ยงทุกอย่างดูเป็นปกติโรงเรียนโทรมาบอกว่าเดเมียนลูกชายของ พวกเขาไม่ได้รับการมารับทุกวันมาเรียเป็นคนทำแต่ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้เขาอาจจะได้ยินบางสิ่งผิด โดยปกติเขาอาจจะลืมไปว่ามาเรียขอให้เขาทำอย่างไรก็ตามเธอไม่อยู่ที่บ้านเมื่อเขากลับถึงบ้าน เมื่อวันนั้นเปลี่ยนเป็นกลางคืนมาเรียก็ยังคงไม่อยู่ผู้คนโทรศัพท์หาเธอแต่เธอไม่รับสายเพื่อนๆของเธอไม่เห็นหรือได้ยินข่าวจากเธอเลยแล้วพวกเขาก็พบสิ่งที่น่าตกใจที่สุดมาเรียไม่ได้มาทำงานเธอไม่ได้บอกว่าเธอป่วยไม่มีข้อความหรือเหตุผลใดๆเลยมาเรียไม่ใช่คนที่จะจากไปเฉยๆ คืนนั้นโจเซฟแจ้งว่าเธอหายไปรัฐบาลดำเนินการอย่างรวดเร็วในเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการหายตัวไปของมาเรียก็แพร่กระจายไปทั่วรูปภาพของเธอปรากฏในทีวีและหนังสือพิมพ์เช่นเดียวกับคำอธิบายรถของเธอรถมาสด้าสีแดงที่ก็หาไม่พบเช่นกัน ผู้คนในพื้นที่รอคอยและเฝ้าดูแต่ไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่มืดมิดและน่าสลดใจมากนั้นถูกซ่อนไว้แล้วและเวลากำลังจะหมดลง ก้าวสำคัญถูกทำขึ้นเพียงสี่วันหลังจากมาเรียคอบหายไปพนักงานเทศบาลในเมลเบิร์นเห็นรถมาสด้าสีแดงของเธอจอดอยู่ข้างคิงโดเมนมันดูเป็นปกติจนกระทั่งตำรวจเปิดกระโปรงท้ายรถเธออยู่ที่นั่นถูกบีบอัดและนิ่งงันเธอแทบจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วทันใดนั้นสถานการณ์ของเธอก็ถูกเรียกว่าวิกฤตความเสียหายที่คอของเธอต่างหากที่บอกเล่าเรื่องราวที่แท้จริง ไม่ใช่การบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงมีคนพยายามบีบคอเธอซึ่งจะตัดอากาศของเธอเป็นเวลานานพอที่จะทำลายเธออย่างถาวร จากนั้นพวกเขาก็ยัดเธอเข้าไปในกระโปรงหลังรถของเธอเอง เพราะพวกเขาคิดว่าเธอเสียชีวิตแล้วในช่วงที่อากาศร้อนที่สุดของฤดูร้อนออสเตรเลียเธออยู่ในห้องปิดตายนั้นเป็นเวลาสี่วันโดยไม่มีอาหารน้ำหรืออากาศถ่ายเทเธอถูกนำส่งโรงพยาบาลทันทีและถูกทำให้หลับโดยเครื่องจักรแพทย์กล่าวว่าเธอมีโอกาสรอดชีวิตเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศถูกพรากไปมากพวกเขากลัวว่าความเสียหายต่อสมองของเธออาจไม่สามารถแก้ไขได้ ตำรวจสนใจว่าใครพยายามฆ่ามาเรียในขณะที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตเธอไว้มันไม่ยากสำหรับพวกเขาที่จะหาผู้ต้องสงสัยมาเรียเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วก่อนที่เธอจะหายไปเธอได้มอบกระเป๋าที่เต็มไปด้วยอีเมลที่เขียนไว้ใบเสร็จโรงแรมและหลักฐานที่ว่าสามีของเธอนอกใจให้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งเธอกล่าวว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันให้สิ่งนี้กับตำรวจผู้คนได้รับการเตือนมาระยะหนึ่งแล้วมาเรียมักจะไปหาหมอดูและหนึ่งในนั้นเตือนเธอว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายข้อความทำให้ชัด เจนว่าสามีของเธออาจเกี่ยวข้องมาเรียคิดเช่นนั้นเธอไม่ใช่คนเดียวที่คิด ปรากฏว่าในช่วงแรกของการค้นหาพี่ชายของโจเซฟคอบเองก็มีข้อสงสัยเขาคิดว่าน้องสะใภ้ของเขาได้ผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วแม้แต่ลอราลูกสาวของมาเรียก็จำบางสิ่งน่ากลัวได้ลอราอยู่ที่บ้านในวันที่เก้ากุมภาพันธ์คืนที่มาเรียถูกทำร้ายกลางดึกเธอตื่นขึ้นมาและคิดว่าเธอได้ยินเสียงแม่ของเธอกรีดร้องเธอลงไปชั้นล่างและเห็นโจเซฟอยู่ที่นั่นสงบและมีความสุขเขาบอกเธอว่ามาเรียฝันร้ายเพื่อความปลอดภัยลอรากลับไปนอนหลังจากนั้นเธอก็เริ่มสงสัยว่าเสียงกรีดร้องนั้นเป็นช่วงเวลาที่แม่ของเธอเกือบถูกฆ่าหรือไม่ ถึงกระนั้นโจเซฟก็มีข้ออ้างที่สมบูรณ์แบบเพื่อนร่วมงานของเขายืนยันว่าเขาอยู่ที่ทำงานตลอดทั้งวันเขารับลูกจากโรงเรียนเมื่อมาเรียไม่กลับบ้านเขาดูกังวลมากจากระยะไกลตารางงานของเขาดูเหมือนจะไม่มีช่องว่างอย่างไรก็ตามตำรวจไม่แน่ใจแม้ว่าโจเซฟจะไม่ได้ทำร้ายมาเรียด้วยตัวเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้วางแผน ในไม่ช้าพวกเขาก็พบคนอื่นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อทานยาเฮอร์แมนเรื่องราวของทานยาเฮอร์แมนเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า เธอเกิดในครอบครัวคาทอลิกชนชั้นแรงงานและเป็นลูกคนที่สี่จากสี่คนชีวิตในวัยเด็กของเธอไม่น่าสนใจมากนักเธอชอบกีฬาเป็นมิตรและใฝ่ฝันถึงงานแต่งงานและเรื่องราวความรักหลังจากแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอถูกสามีทำร้ายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การแต่งงานนั้นสิ้นสุดลงความสัมพันธ์ถัดไปของเธอจบลงด้วยการนอกใจแต่ก็ทำให้เธอมีลูกสาวคนหนึ่งเธอเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวเพื่อให้มีกินมีใช้ทานย่าทำทุกอย่างที่ทำไมดอและจากนั้นเธอก็ย้ายไปเมลเบิร์นเพื่อเริ่มต้นใหม่เธอได้งานสำนักงานและทำงานกระเช้าเธอถึงกับทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่คลับแห่งหนึ่งช่วงหนึ่งซึ่งเป็นที่ที่เธอได้พบกับกลาสีพรเฮอร์แมนพวกเขาแต่งงานกันและมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อเทเลอร์ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ไม่ยั่งยืนเช่นกันทานยาเป็นโสดเลี้ยงลูกสองคนและประสบปัญหาอย่างหนักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เธอเริ่มรับดูแลเด็กในละแวกบ้านเพื่อหารายได้เสริมผู้ปกครองหลายคนกล่าวว่าเธอขังลูกๆของพวกเขาไว้ในห้องทำงานซึ่งนำไปสู่การเลิกจ้างงานเด็กคนหนึ่งถึงกับขาหักข้อกล่าวหาทำให้เธอถูกไล่ออกและในเวลานั้นความสัมพันธ์ของเธอกับลูกสาววัยรุ่นก็แย่ลงเด็กหญิงย้ายไปอยู่กับพ่อเมื่ออายุเพียง สิบสาม ปีทานย่าโดดเดี่ยวไม่มีเงินและเหนื่อยล้าทางจิตใจเธอพบว่าตัวเองถูกดึงดูดเข้าสู่ห้องสนทนาออนไลน์เธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อโจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขากล่าวว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่หย่าร้างชายคนหนึ่งที่มีลูกสองคนกล่าวว่าเขาพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่โจคือโจเซฟ คอบซึ่งยังคงแต่งงานและอาศัยอยู่กับมาเรีย เมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกในชีวิตจริงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกเขาก็เข้ากันได้ทันทีทานย่าตกหลุมรักโจเซฟอยู่เคียงข้างเธอเสมอและพูดจาดีๆเขากล่าวว่าเขาเกือบจะเสร็จสิ้นกระบวนการหย่าร้างแล้วเธอเห็นด้วยกับเขาในช่วงปลายปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกเขายังเช่าบ้านด้วยกันไม่ไกลจากบ้านที่โจเซฟอาศัยอยู่กับมาเรียและลูกๆของเขาทานย่าไม่รู้ว่าโจเซฟถึงกับนำเฟอร์นิเจอร์ในรังรักของพวกเขาที่เข้าชุดกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจริงของเขาเขายังให้ลูกสาวของทานย่าเข้าเรียนในโรงเรียนเดียวกับที่เขาส่งลูกชายของเขาไปเรียนมันเป็นคอวอ หามดจริงที่น่ากลัวที่จะไม่เป็นที่รู้จักจนกระทั่งอีกนานต่อมา โจเซฟไม่เคยย้ายเข้ามาอยู่กับทานย่าเต็มเวลาไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเหตุผลของเขาก็ใช้ได้ทุกครั้งเขาอาจจะกำลังจัดการเอกสารพยายามทำข้อตกลงการดูแลบุตรให้เสร็จหรือรอเวลาที่เหมาะสมทานย่าเริ่มคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของเขาไม่สมเหตุสมผลรูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปเขาโกหกมากมายแต่พวกมันก็ เริ่มพังทลายลงเธอโกรธมากเมื่อโจเซฟบอกทานย่าความจริงในที่สุดว่าเขายังคงแต่งงานอยู่และไม่ได้โสดตามที่เขากล่าวไว้แต่ความโกรธก็หายไปอย่างรวดเร็วทานย่าตกหลุมรักอย่างมอ หากและความรักของเธอทำให้เธอลืมความโกรธที่เธอมีเธอเลือกที่จะปล่อยเขาไป การให้อภัยกลายเป็นความหมกมุ่นทานย่าเริ่มติดตามมาเรียเธอเฝ้าดูเธอที่ประตูโรงเรียนและเรียนรู้วิธีที่เธอทำสิ่งต่างๆอย่างลับๆโจเซฟกำลังวางแผนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักของเขาในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แม้ว่าเขาจะยังคงอาศัยอยู่กับภรรยาของเขาน่าแปลกที่ครอบครัวบางคนของเขารู้จักทานย่าและชอบเธอพวกเขาไม่ชอบมาเรียเลยอาจเป็นเพราะพวกเขานอกใจกันตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์พวกเขามองว่าทานย่าคือการเริ่มต้นใหม่โจเซฟบอกเพื่อนคนหนึ่งในเดือนธันวาคมปีนั้น ว่าเขากำลังคบหาดูใจกับคนใหม่และชีวิตสมรสของเขาสิ้นสุดลง แล้วแต่มาเรียไม่รู้เธอยังคงมั่นใจว่าสิ่งต่างๆจะเป็นไปด้วยดีแต่โจเซฟไม่ได้พูดว่าการหย่าร้างกับมาเรียหมายถึงการต้องแบ่งทุกอย่างให้เธอครึ่งหนึ่งบ้านเงินและชีวิตในฝันที่พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างขึ้น เมื่อตำรวจสอบถามโจเซฟเกี่ยวกับการนอกใจหลังจากมาเรียหายไปเขาก็ยอมรับแต่เขามีข้อแก้ต่างที่ดีทานย่าในทางกลับกันไม่มีข้อแก้ต่างใดๆนักสืบมองไปที่เธอดูเหมือนแปลกที่ทานย่าพาลูกสาวไปโรงเรียนช้าไปชั่วโมงครึ่งในเช้าวันที่มาเรียหายไปเพื่อสอบสวนเธอพวกเขาค้นบ้านของเธอพวกเขาพบรองเท้ากีฬาคู่หนึ่งที่มีรอยแดงอยู่ด้านหลังตู้เสื้อผ้าของเธอรอยเลือดนั้นมีสีเดียวกับ ดี เอ็น เอ ของมาเรียคอบหลักฐาน ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมถูกพบในโรงจอดรถของครอบครัวคอบซึ่งทำให้เป็นไปได้สูงมากว่าการโจมตีเกิด ขึ้นที่นั่น พนักงานสอบสวนคิดว่าทานย่ารอมาเรียในขณะที่เธอกำลังเดินไปที่รถของเธออาจจะด้วยความช่วยเหลือจากโจเซฟพวกเขายัดมาเรียเข้าไปในกระโปรงหลังรถของเธอเองเมื่อเธอหมดสติไปแล้วหลังจากนั้นทานย่าก็ขับรถออกไปพร้อมกับรถคันนั้นและโจเซฟก็ไปทำงานราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องราวแรกของทานย่าไม่สมเหตุสมผลนั่นคือเหตุผลที่เธอมาสายเธอ บอกว่าลูกสาวของเธอเพิ่งนอนหลับในเช้าวันนั้นแต่ตำรวจเห็นว่าเธอกังวลมากและเธอพูดไม่หยุดเกี่ยวกับโจเซฟในระหว่างการสัมภาษณ์เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความรักเกือบจะเหมะ อื่นความฝันเป็นที่ชัดเจนว่าทานย่าจะทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้ ตำรวจคิดว่าทั้งโจเซฟและทานย่าทำมันพวกเขามีเหตุผลมีโอกาสและตอนนี้ก็มีหลักฐานแต่โจเซฟกล่าวว่าไม่มีอะไรเป็นความจริงเขากล่าวว่าทานย่าเป็นคนผิดทั้งหมดเพราะเธอหึงหวงและทำมันเองทานย่ายอมรับว่าเธอทำร้ายใครบางคนอย่างหนักมากไม่มีคดีในศาลเธอถูกตัดสินจำคุกสิบสองปีมาเรียยังคงหลับอยู่หลายเดือนผ่านไปเธอไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลยมาเรียโจเซฟในทางกลับกันได้รับการปล่อยตัวด้วยการประกันตัวเขาได้ขออนุญาตเข้าเยี่ยมภรรยาของเขาที่โรงพยาบาลอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า มิถุนายนคำขอได้รับการอนุมัติ แต่เธอไม่ดีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการรักษาชีวิตของบุคคลนั้นจะไม่เป็นประโยชน์พวกเขากล่าวว่าควรยุติลง มีการไม่เห็นด้วยอย่างมากเกี่ยวกับการเลือกนี้มีการประท้วงนอกโรงพยาบาลครอบครัวของมาเรียเสียใจมากกับการกระทำนี้และผู้ต่อต้านแต่คำแนะนำของแพทย์ก็ยังคงเหมือนเดิมมาเรียคอบเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเกือบ หก เดือนหลังจากถูกทำร้ายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเธอถูกฝังโจเซฟโทรหาอดีตภรรยาและนักข่าวในวันเดียวกันเขา กล่าวว่าเขากำลังจะฆ่าตัวตายตำรวจพบโจเซฟในโรงจอดรถยืนอยู่บนเก้าอี้โดยมีเชือกคล้องคอเมื่อพวกเขามาถึงบ้านของเขาเขากระโดดเมื่อเห็นพวกเขามันสายเกินไปเขาเสียชีวิตตรงนั้น พบรูปถ่ายของมาเรียของที่ระลึกกีฬาและข้อความที่เขียนด้วยลายมือซึ่งเขาปฏิเสธว่าไม่มีความผิดอยู่ข้างศพของเขาเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าข้อความนั้นโกหกหรือบอกความจริงอาจเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์อาชญากรรมของโจเซฟหากเขาถูกนำตัวขึ้นศาลแต่ความยุติธรรมก็ไม่เคยได้รับโอกาสที่จะดำเนินไปตามครรลองของมัน หลังจากหลายปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทานยาซึ่งยังคงอยู่ในคุกขอแต่งงานกับนักโทษหญิงคนอื่นคำขอถูกปฏิเสธในปีถัดมาเธอถูกปล่อยตัวประตูคุกพร้อมสำหรับเธอพร้อมกับคู่ชีวิตคนใหม่ของเธอการเสียชีวิตของมาเรียคอบทำให้ผู้คนทั่วออสเตรเลียตกใจเธอยอมสละทุกสิ่งเพื่อครอบครัวศรัทธาและความรักของเธอในทางกลับกันบุคคลที่เธอไว้วางใจ ที่สุดก็โกหกเธอการเสียชีวิตของเธอไม่ใช่แค่อาชญากรรมมันเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความโลภความหลงใหลและการโกหกมาเรียเป็นผู้ที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดแม้ว่าหนึ่งในผู้โจมตีของ เธอจะถูกจำคุกและอีกคนฆ่าตัวตายเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้เสียงของเธอถูกพร่าไปอนาคตของเธอถูกลบเลือนและเรื่องราวของเธอจะถูกจดจำตลอดไปว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดของออสเตรเลีย คุณคิดอย่างไร โจเซฟคอบมีความผิดอย่างไม่ต้องสงสัยหรือไม่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมงหากคดีนี้สร้างผลกระทบต่อคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อรับเรื่องราวอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมที่เผยความจริงเบื้องหลังข่าวแจ้งให้เราทราบความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นและเช่นเคยโปรดระมัดระวังตนเองปลอดภัยและไม่หยุดยั้งการแสวงหาความยุติธรรมให้กับผู้ที่ไม่มีชีวิตอยู่